เห็ดดอกง่ายๆเล็ดเปียลาดฟาดโอ้โห
เป่าในเด้อมันห้อง
แลนอ่อมถาดลัดไม่ทิดลัดไม่ทิดบ่ว่าเป็นหยังกี่มื่นรวยๆพี่น้องเอ้ย
ผักติ๋ว ติ๋วก็มีนะ เป็นได
หวานครับยำง่ายครับเอากินได้บ่
แต่มันน้ำมันสิออกส้มๆจ้ะผักติ๋ว
ขวด
ผักติ๋วนี่
พี่น้องเอ้ยครับแกงเห็ดระโงกเห็ดระโงกพี่น้องบัวบะตอนนี้ครับเน้นๆครับปุ้ย
จะแซ่บ จะแซ่บว่าพี่น้องใส่ผักขาใส่ผักติ๋วจ้ะ
มันครับพี่น้องเห็ดระโงกครับล้วนๆเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับมิสเตอร์แดนฟัติกฮอดสุขุสุขคนครับ
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้ะ
มาครับพี่น้องครับแกงเห็ดระโงกล้วนๆเด้อพี่น้องครับเห็ดแดงนั่นก็บ่แกมมันว่าครับเบิ่งแน่อุ้ยตอนนี้ครับเห็ดดอกง่ายๆเล็ดเปียลาดฟาดโอ้โห
เป่าในเด้อมันห้อง
แลนอ่อมถาดลัดไม่ทิดลัดไม่ทิดบ่ว่าเป็นหยังกี่มื่นรวยๆพี่น้องเอ้ย มาครับยกแหลกแห่งมันครับพี่น้องมาหาปลาเขาปลาปลากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไปอันเดี๋ยว
ลองข้อลองข้อ จำ
จำกัน
ปลาคำเขาแลนต้นเตียงเด้อ หอดชีดินแล้วพี่น้องบ่เป็นหยังครับ
มันดินจังเลย
เรื่องเตียงถือโอ้โห
กินทั้งเตียง
เบิ่งเนี่ยพี่น้องอายโทษๆครับ
ผักขาเด่นพี่น้อง ผักติ๋ว ติ๋วก็มีนะ ติ๋ว ตำบักพริกดิบใส่พี่น้อง เป็นได
หวานครับยำง่ายครับ ยำปุ๊ดๆคือเห็ดปวกพี่น้อง รสชาตินัว สุดยอดเลย แกงเห็ดระโงก มาพี่น้องเอากินได้บ่ ออกที่หวานๆสุ่มๆครับพี่น้องยำกรุบๆเห็ดระโงกขาวพี่น้องเลย
ดอกมันหวานอยู่ แต่มันน้ำมันสิออกส้มๆจ้ะผักติ๋ว
ขวด
ผักติ๋วนี่ มันรสชาติส้มๆจังไง เพิ่มแต่งกินด้วย ผักขา <laughs> เลยบ่มักก็บ่ใส่
<laughs>
ตั้งนี่มัก ฮ้อน
หวานพี่น้องเอ้ย เสียพี่เลยพี่น้อง ไปเก็บมาว่านว่ามันครับ พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย ผักขาครับ
อันนึงคือสีเขียวอันนึงคือสีดอนมาสิว่า อันนึงเขาก็ใส่อันนึง ใส่ไปโดนเติบ
โอ้น้ำเป็นยามตูมเลยครับ
หมานอยู่เด้อจ้ะแม่แสน
เห็ดระโงกกำลังออกพี่น้อง ดอกอย่างเงี้ย
มาตุยลุยตุยลุย
รัดมาทิศรัดมาทิศเว้ย
โอ้ย แล้วหยิบก็บ่ได้พี่น้อง หยิบก็หยิบบ่ถึก หยิบก็เมิน
หมื่น ฮ้อนๆครับ ตอนผักขา โอ้
ครับ
ล้างดีโพดบ่แงหน่อยมา
มันแย่บ่
แม่น ก็ว่าหยำไปนำมันสีแสดๆจักหน่อยเบ้ยเข้าท่า
แล้วบรรลุข่อยบ่ต้องล้าง จะมาแจงเลย โอเคป่ะ
โหยโพด
มันหยังลองยังไงอยู่
กินพริกดิบเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย
ขวดอยู่
เข้าท่าเลย
เห็นบ่
อันใด
จริงๆข่อยดูแล้ว
สั่นแล้ว
มันมีเบาบ่ได้เอาเบาออกอันตัวนี้
มั่นใจแต่ว่าเห็ดระโงกมัด ลูกโดด
ห้อง
ดอกบาน
ลืมเป่าแม่บ่หั่น ตาแตก
ยำบ่กูเป็นไหนก็เป็นน้องกันดอกบาน
เอ้า
แดดอ้อมถาบเนาะ
มันตกถาดทวนมัน
อืม
เอา
ลงรถไถ
มันออก
อืม อืม ก็ครับ
ลางคนเพิ่นบ่มักใส่ผักติ๋ว
ว่า
แต่ใส่กับเป็นอีกรสชาติหนึ่งแซ่บอยู่
ที่สมพอดีไหมครับสำหรับผู้มักกันดอกว่า
แต่ว่าดอกมันก็หวาน มันก็อยู่ แบบ
พี่น้องอายสดๆเลย
นัวๆใส่กันอยู่เดะจ้ะ ลางคนก็สิมาแกงใส่ ผัก นางตู
ว้า ฮ้อ
ใส่พริกดิบซื่อๆ ฮ้อนแล้ว
ทาเลนี่เก็บความร้อนได้โดนครับ โอ้ เอออันนี้มันคือเสาเข็มกันเนาะพี่น้องเอ้ย
<laughs> ดอกมันบ่
อื้อหือ อื้อหือ
อืม อืม
เชิงหย่อมว่าๆเลย
เออได้ยินบ่ว่าหั่น หึ มันส่วนมา
ว่า
เจ้าบ่ถือดอกแหน่จักดอกบ่
ถึงเลยถึกอยู่
ถึงอยู่นั่นดอก
อืม
ทางว่าล้างดีเนาะ
โอ้แซ่บดีพี่น้อง เอาไปป่นก็ได้เด้นี่มันธรรมดาเด้เอาแก้วพอหน่อยข้นๆจังหน่อยอู้ย
ขอแหน่เด้อนี่
ตาดีเด้อถ้าเอาต้อนพักเลี้ยงไว้นะ แก้วมังดาข้นหน่อย อื้อหือเป็นต่ำเลย
ฮ้อน
เอา มันฮ้อนยังว่ามันฮ้อน สิลุมเลยก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ก็มาทานเลยครับแซ่บดี
ขออภัยพี่น้องหลายๆ มันสิว่านั่งกินได้ กินทั้งกินทั้งทอนออก มันฮ้อนอีหลี
อันนี้คือแดง
หึ เฮ้ยเหลียงนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เห็ดระโงกเหลือง แบบว่ามันนั่น มันบ่มีโอกาสบานมันเฒ่าอยู่ใน
ในดินอ่ะ
ไข่แหม
เดี๋ยว
จ้ะ เดี๋ยว มันก็พวกย้อนกินนะ ดอกตุ่มๆแหมมันนั่น
โอ้
อ้าว
บอกว่ามันเหมือน มันจะมันแล่นอ้อมถาดได้มั้ง
โอ้ยนะกินได้บ่เนาะเดี๋ยวไปนี่ก่อน
สูนปากถาดบ่ได้โดดด้วยโลด
แต่เสียดายค่ะ
กินได้ดอก มันหอดกินดิน อยากสิได้มาแต่ละดอกขาลาแปลงๆไปน้อง แต่ว่าหันพ่อเกิดเป็นกุ้มแต่มันหยังเนี่ย เนี่ยน้องไผ่เตียนซักหลายสี่ดอกสี่หาดอก ขาดหมด
แบบ
โอ้โหสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยเอาจังใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องที่ติดตามที่ชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับพี่น้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนเด้อพี่น้องเด้อเปิดพร้อมในเห็นยามนั้นครับบ่เปิดบ่พอซะเลยเพิ่นว่าเอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับโชคดีความสุขจะเก็บจะขายจนครับร่ำรวยสู้ขุสุขคนครับอ่ะไปก่อนพาเก็บเห็ดพอกันในอีสานบางหน่อยโชคดีความสุขหวัดดีครับ
สวัสดีจ้า
จูจี้ฝากกดไลค์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ